เครือข่าย ที่เป็นที่รู้จักของคนบ้านฉาง เราควรจะ ทำอะไร กันบ้างเพื่อ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของบ้านฉางนะ ซึ่งเมื่อ สนามบินอุตภเปาเนี่ยมันพัฒนาแล้วก็ผู้คนมาลงที่สนามบินอุตภเปาเนี่ยแต่ว่าการที่เราจะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เนี่ยเราก็เลยมองไปที่ เราจะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดี นะฮะ แล้วก็ต้องมีจุดขายก็เลยคุยกันเรื่องศิลปะศิลปะนี่ก็มีทั้งวิจิตรศิลป์ประยุกต์ศิลป์อะไรเงี้ยก็คือเรื่องของ งานวาดงานปั้นงานหลายๆแขนงแล้วก็งานดนตรีทั้งหลายเนี่ย ซึ่งบ้านฉางก็ได้ ทราบมาว่ามี บุคคลที่มีความสามารถซุกซ่อนอยู่เยอะ งั้นเราก็เลยตอนนี้ จะเริ่มเป่าประกาศที่จะให้คนที่มีความสามารถทั้งหลายเนี่ยมาร่วมนะครับเครือข่ายจากคุณจงรักอะฮะเพราะว่าเขา เป็นโตมาที่บ้านฉางนี่เลยแล้วก็ มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ รู้จักคนในด้านนี้เยอะมากนะครับก็เลย ดึงกันมา กิจกรรมวันนี้เรียกว่า Street Art Workshop นะฮะก็คือเป็นการเหมือนกับเป็นการซ้อมฝีมือกัน โชว์ผลงานแรกแล้วก็ดูความการรวมตัวกันว่ามัน มีความเป็นไปได้แค่ไหนซึ่งเพื่อเป้าหมายที่จะจัดงาน street art ขั้นแรกเอาพื้นที่ของคนรู้จักก่อน แล้วก็มีคนที่มาร่วมเป็นสมาชิกชมรมนะฮะ เขาก็จะแนะนำว่ามี จุดไหนจุดไหนแล้วเราก็ซาวเสียงกัน ตอนนี้ก็ใช้งบของสมาชิกอะฮะ ช่วยกัน ยังไม่ได้มีรายได้จากภายนอกครับ อันนี้ก็คือเปิดเว็บเพจเพื่อโปรโมท ผลงานของชมรม แล้วก็จะสื่อสารถึงชาวบ้านฉาง ว่าใครที่มีความสามารถเช่นความสามารถด้านศิลปะ ทุกแขนงนะฮะ ติดต่อเข้ามาเป็นสมาชิกได้ หรือใครที่มีความสามารถด้าน สิ่งแวดล้อมก็เป็นกำลังสำคัญนะฮะ เพราะว่าเราอยากจะเน้นการท่องเที่ยวแบบ คาร์บอนต่ำนะครับเพราะว่า มันจะทำให้การท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำเนี่ยมันจะส่งเสริม ชุมชนด้วยนะฮะคือใช้วัตถุดิบใช้ โฮมสเตย์ใช้ อะไรนะ การเกษตร ทางส่งเสริมด้านการเกษตรพวกนี้ การวิ่งการขี่จักรยานพวกนี้ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบ คาร์บอนต่ำนะครับเราหรือการปลูกป่านะครับซึ่งเราจะ ก็คือหลักการก็คือ ถ้าเราพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้ดีเราสร้างเมืองบ้านฉางให้เป็นเมืองศิลปะ เราคิดว่าการท่องเที่ยวก็จะคึกคักนะครับ ประมาณนี้
ผมทำอาชีพเกี่ยวกับ วาดภาพกำแพงโดยตรงอยู่แล้ว ก็อยากให้ ผลงาน ศิลปะเข้ามาอยู่มามีส่วนร่วมอยู่ร่วมกับ ชาวบ้านนะครับในชุมชนแล้วก็อยากให้ส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตครับ เข้ามาร่วมได้เลยครับไม่ว่าใครจะเป็นหรือไม่เป็นครับเข้ามาเราพอมีอุปกรณ์ แบ่งปันแล้วก็สอนชี้แนะแนวทางกันได้ครับแล้วก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บ้านเราสวยงามขึ้นครับ
ได้พี่ลอง แต่ว่าของผมตรงนี้ไม่ได้พ่นนะพี่ ผมของผมแค่นี้ ตรงนี้เก็บตรงนี้ออกมาหน่อยนึงแล้วก็ ทำเป็นหางข้างหลังครับ
อ๋อในท้องถิ่นเราก่อนในชุมชนเนี่ย โดยจัดให้เป็นโซนๆไปโดยเฉพาะโซนแถวเนี้ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตอยู่แล้ว อย่างซอยบาร์เนี่ยก็ต่อไปมันก็จะมีพวก สีสัน เราก็มาสร้างสีสันให้บ้านฉางเรา มีงานศิลปะขึ้นมาต่อไปก็จะมีงานปั้นงานอะไรต่างๆพวกนี้ก็มีเราก็รวบรวมพวกที่เป็น art อย่างเงี้ยอย่างน้องบูมเขาก็ ทำมีร้านสกรีนเสื้อแล้วก็เป็นร้านทำ tattoo อยู่ตรงซอยบาร์ซึ่งเป็นวัยรุ่นทำกิน สามารถมาร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นศิลปะหรือไม่เป็นก็มาร่วมได้ มาช่วยกันในวิธีการอื่นไม่จำเป็นจะต้องมาวาดเป็นหรือว่าทำอะไร ใครมีไอเดียอะไรก็อยากจะทำอะไรก็มาบอกเลยใครก็ตามที่อย่างพวก นักธุรกิจอะไรพวกนี้พวก ถ้าเขาเห็นด้วยกับเรา หรือว่าชาวบ้านร้านค้าแถวเนี้ยที่เขาอยากให้เรามาสร้างงานนะ พวก ฮิปปี้พวกที่ไปทำงาน art กันพวกมอเตอร์ไซค์ chopper พวกกลุ่มออฟโรดเราก็มารวมตัวกันเมื่อวันที่5 ธันวาเราก็ไปเก็บขยะกัน ที่ชายหาดรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปทำความสะอาด รักสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้ไปทำร่วมกันกับพวกเทศบาลตำบลบ้านฉาง เราไม่ได้จำกัดอยู่แค่เขตเทศบาลนะ เราจะต้องไปเป็นทั้งอำเภอ เอามาทำกัน เอามาใครมีความต้องการที่จะอยากเอามาทำเชิญได้เลย ได้มาร่วมกับเรา ต้นปีนี่จะมีจัดที่จะจัดเป็นแบบว่าเป็น นิทรรศการนะเป้าหมายเราคือสร้าง จุดขายให้กับบ้านฉาง บ้านฉางเกิดความสวยงามเป็นต่อไปก็จะในอนาคตเราก็จะมีหอศิลป์อะไรแบบนี้ต่อไปในอนาคต เราจะทำให้ไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้กัน ก็เนี่ยอย่างกราฟฟิตี้นี่ก็เป็นสาขาหนึ่ง ต่อไปก็จะมีงานปั้นงานอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหม ก็ทำไปเรื่อยๆมันสร้าง มันเป็นจุดเริ่มต้น